สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้ค่ะเมนูอาหารเที่ยงคือเก่าค่ะ เห็นว่ากุ้งสดเนี่ยกุ้งสดประมาณ หน่อยแกะอันนั้นเอ่อแกะเปลือกมันออกไปแล้วนะคะ มันเหลือน่าเหลืออยู่ประมาณบกถึงสองร้อยกรัมนะมั้งเนี่ยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบประมาณเนี่ยค่ะ หน่อยคือเอาไปแช่น้ำโซดานะคะน้ำโซดาเย็นๆแช่ไว้ก่อน แช่บ่โดนหรอกค่ะเพราะอาหารเที่ยงหน่อยเพิ่งจะออกมาเฮ็ดมาหันเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาตำเบิ่งอุปกรณ์อย่างอื่นเฮามีอย่างเนี้ยอันนี้เฮาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเดี๋ยวค่ะ เอาสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นเมนู เห็นเห็นอันนั้นอุปกรณ์อย่างนี้ก็ต้องรู้เป็นเมนูอย่างนะคะเมนูตำบักทั่วใส่กุ้งสดนะคะมื้อนี้ค่ะ กุ้งสดหน่อยเอาไปแช่น้ำเอ่อน้ำโซดาแล้วค่ะใส่ตู้เย็นไว้นะคะสมาเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ มีบักนาวมีบักเขือเทศลูกน้อย มีเอ่อพริกทอดพริกสดนะคะ แล้วก็มีแครอทขูดขูดนะคะแล้วก็ชูรสน้ำตาลน้ำตาลเอ่อน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาค่ะ แค่นี้เองอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ อาหารเที่ยงมื้อนี้นะคะ ไปค่ะเข้าไปโซโล่กันเถอะค่ะบัดที่แนวค่ะไปค่ะค่ะอันดับแรกเอาพริกลงไปรดค่ะ หน่อยมีพริกทอดนะคะพริกทอดใส่ลงไปค่ะ เอาประมาณนี้แหละค่ะ เอาบักทั่วลงไปนิดนึง โซโล่เลยค่ะตามรสค่ะ ที่เอาบักทั่วลงไปป้องกันบ่ให้พริกมันกระเด็นค่ะ เขาเอิ้นหยังนะภาษา ภาษาวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า เป็นการสร้างความเอ่ออย่างนะความเสียดทานมันบ่มันบ่ในภาษาอ่า เอ่อฟิสิกส์มันบ่ค่ะ เอ้ยพุ่นนะเว้าพะนะเว้าเรื่องการเรียน <laughs> เว้าเรื่องการเรียนอย่างนั้นค่ะนั่งเรียนกับลูกคู่มือ สนุกสนานค่ะหัวฟู หัวฟู หัวฟูอีหลี เอาบัดที่นี้เข้าก็สิเอาบักทั่วเขาลงไปอั่นตัว แม่นบ่ค่ะ ลงไปเลย ลงไปเลย เอาไป ตามให้ละเอียดค่ะ สิกินหลายปานใดก็ใส่ไปโลด เห็นบ่ค่ะ เอามือนี่แหละค่ะ เด็ดโลด ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แป๊บนึงนะคะลูกไส้มายางมาหาแมวอีกแล้ว มาหลอยเอาแมวไปอีกแล้ว แมวแมวแมวนางหลับอยู่ อุ้มไปอีกแล้วค่ะ เอาพ่อบุบบุบพ่อค่ะอย่าแหลกหลายเราสิกินบ่แซ่บ เอากินคนเดียวประมาณแค่นี้แหละค่ะ ที่นี่หน่อยก็สิมาเอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ We add the tomato cherry cherry tomato บอกผิดบอกถูก And then we going to add the lime juice น้ำบักนาวค่ะ ใส่ลงไปโลดมักสมก็ใส่ไป And then we add another piece of lime juice. In monosodium glutamate ผงชูรสบ้านเฮานี่เอง Then a little bit of sugar น้ำตาลค่ะ And tamarind juice a little bit, probably maybe about one teaspoon. And then anchovy sauce is about two tablespoon. พูนะ ว่าค่ะนะ <laughs> กระแดกคัก <laughs> ว่าไปกับคำของไปน้ำนี่ค่ะ And then น้ำปลาค่ะ And then fish sauce. Here we go. And here we go. And the carrot. Grated carrot. โซโล่ตัวบัดนี้ค่ะบ่ต้องซิมค่ะ Here we go. มั่นใจในฝีมือของค่ะบ่ต้องซิม <laughs> มั่นใจคัก And then we going to bring the fresh shrimp to mix together. ไปค่ะไปเอากุ้งมาก่อนนะคะ กุ้งแป๊บนึงค่ะทีนี้เขาก็จะเอากุ้งสดลงไปค่ะ We add the fresh shrimp ที่เขาไปแช่น้ำโซดาไปแล้วค่ะ This shrimp I soak in เอาประมาณนี้แหละกินบ่เบิด I soak in soda cold soda water. เอาโซโล่ค่ะ ไปโลด โอ้ยมาแล้วค่ะ มาแล้วตำบักทั่วกุ้งสด เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ กินกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะ เราก็สิมาเทใส่จานนะคะจัดจาน แต่ว่าบ่ทันได้จัดผักด้วยค่ะ เอาเทใส่จานก่อน ที่เทให้เบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บจังใด น้ำลายแตกสวดๆน้ำหน่อยบ่ พุ่นนะคะ เอ้ยเน้นๆค่ะ เอากินแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ คนเดียว เนาะ น้ำลายแตกยาวๆคือเก่าค่ะ อยากสกินให้เบื้องนี้หรอกค่ะ แต่ว่า เข้าใจหน่อยเนาะว่าหน่อยมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดให้ลูก ก็ต้องไปเอ่อ เข้าโรงเรียนต่อ <laughs> นักเรียนโขง จากนักเรียนโขงบ่คะเห็นบ่คะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่ผักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้เบิ้งเด้อค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วค่ะจัดจานเสร็จแล้วค่ะผักก็มีแค่นี้แหละค่ะที่เห็นนะคะมีแต่มะระนี่ค่ะมะระมะระขมนี่แหละค่ะ <laughs> มาค่ะน้องหน่อยน้องสีใช้แมนยาคนงามนะคะพี่แคลีค่ะปายุเมียฝรั่งสารคามนะคะปากกาอินเดียน้องปอมน้องหนูขาวมาได้จ้าพี่แก้วลูกเก้าแสนค่ะพี่ติ๋มพี่ลิ้นอยู่ญี่ปุ่นมาได้จ้าน้อง เอ่อน้องลาตีน้องแซมนะคะพี่ชดา คุณธิดาน้องน้องน้องปลาด้วยค่ะสาวสาวอำนาจในอเมริกามาด้วยจ้า น้องจ๋าเริ่มมิวแฟมิลี่ค่ะยายจิ๋วยายจิ๋วมากินน้ำหน่อยเด้อค่ะเด้อ ไผหนูบ่ได้เอ่ยซื้อกับมาโลดเชฟยันค่ะชายพนมมาเด้อจ้ายายกลมมากินน้ำนองเด้อเด้อเอื่อยเด้อมากินเด้อมาซอย ตำบักทั่วกุ้งสดแซ่บๆมันกันนะคะเนาะ ไปค่ะมื้อนี้เอาแค่นี้แหละค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวสิไปโซยแล้วค่ะเดี๋ยวลูกสิเรียนต่อเดี๋ยวมันสิบ่ทันอีกละ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจด้วยค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เอ่อมารับชมวิดีโอของหน่อยเลยค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อ bye bye thank you.